ค่ะเปิดประชุมในส่วนเทคนิคนะคะ จะเห็นว่าดัชนีเนี่ยเดินหน้าทำจุดสูงสุดใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สามารถเรียกสัญญาณซื้อกลับคืนมาจากเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี ได้เป็นวันแรกนะคะ แนวโน้มก็เลยกลับมาสู่ความเป็น bullish เต็มตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เลยยังมีแนวโน้มอิงทางบวกที่น่าจะพอทำให้ปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็คิดว่าการที่ตลาดปรับขึ้นมาแรงแล้วก็ยาวนานนะคะ เพราะฉะนั้นจุดถอยเนี่ยเราก็จะยกขึ้นมาอีกนะคะ เป็น หนึ่งสี่สามเจ็ด นะคะ แต่ก็ยังเป็น อี เอ็ม เอ สิบ วันเหมือนเดิม แนวรับวันนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก กับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ส่วนแนวต้านนะคะปรับขึ้นมาเป็น หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ กับ หนึ่งสี่เจ็ดสี่ ค่ะ Stock View ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว ไอ อาร์ พี ซี นะคะจะเห็นการฟื้นตัวขึ้นมาจากจุดต่ำของรอบนี้ที่ สี่บาทสิบสี่ สตางค์นะคะซึ่งตรงกับแนวรับตามกรอบ Trend Line พอดีนะคะก็ติดตัวกลับขึ้นมาได้พร้อมสัญญาณฟื้นตัวจากเครื่องมือระยะสั้นนะคะก็คาดว่าจะขึ้นทดสอบแนวต้านตาม Trend Line กรอบบนได้อีกครั้งหนึ่งนะคะแนวต้านก็คือ สี่บาทสี่สิบ กับ สี่บาทสี่สิบแปด สตางค์นะคะรับอยู่ที่ สี่จุดสองแปด แล้วก็ cut loss ที่ สี่จุดสองสี่ ถัดมาเป็นตัวสีไทยนะคะตัวนี้ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยกลับมายืนเหนือ Zero Line ได้แล้วนะคะ ในขณะที่เครื่องมือระยะสั้นเนี่ยยังคงให้สัญญาณซื้ออย่างต่อเนื่องนะคะ ก็มีลุ้นว่าน่าจะทำ New High ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยราคาปิดของวันศุกร์ก็ใกล้ใกล้กับ High เดิมแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะทะลุกลับไปได้ทะลุขึ้นไปได้นะคะ แนวต้านนะคะก็จะอยู่ที่ สามสิบห้า กับ สามสิบเจ็ด บาทนะคะ รับที่ สามสิบสอง บาทสลึง แล้วก็ cut loss ที่ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ ตัวสุดท้ายนะคะเป็น เอ็น ดับเบิลยู อาร์ นะคะ นาวรัตน์นะคะ จะเห็นการพักตัวลงนะคะ อตอนแรกก็เป็น sideway ก่อนนะคะ จนกระทั่งในช่วงต้นสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะคะ ก็มีการปรับตัวลงค่อนข้างรุนแรงทีเดียวเลยนะคะ หลุดเส้น ยี่สิบห้า วันลงมา แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เริ่มปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งนะคะ ด้วยแรงซื้อที่ค่อนข้างหนาแน่น แล้วก็เครื่องมือเนี่ยทยอยกันฟื้นตัวนะคะ คิดว่าน่าจะกลับสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ เตรียมตัวเดินหน้าต่อ แล้วก็มีลุ้นทำนิวไฮได้อีกด้วยนะคะแนวรับจะอยู่ที่ สองบาทสี่สิบสี่ นะคะ ต้าน สองจุดหกสี่ กับ สองจุดแปดศูนย์ แล้วก็ cut loss ที่ สองจุดสี่ศูนย์ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ